หนึ่งหนึ่งสอง ยังไม่ได้ทำโหวตเลยนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเดินทางครั้งที่สามจะนั่งขบวนนี้หรือว่าสองศูนย์สองดี เดี๋ยวเราทำทีหลังเนาะเปิดโหวตเลยนะครับ เอาสตอม ลอรี่กาขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับรถพี่น้อง นะครับ เอาสตอม ซี หนึ่งห้าสองนะครับ พรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าไปทำธุระที่นครสวรรค์ นะครับกว่าจะกลับก็เย็นแล้วนะครับ
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลง
เพราะฉะนั้นนะครับ พรุ่งนี้จะงดถ่ายรถไฟหนึ่งวันนะครับ
ชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถ
ไปตั้งแต่เช้าเลยนะครับไปประมาณเจ็ดโมง
โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
นะครับ
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลารางที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองปลายทางสถานีกรุงเทพ
บทพสองปิดท้ายนะครับ ใจจริงก็อยากนั่งขบวนนี้ไป
ผู้โดยสารนำสิ่งของแล้วให้ท่าน
ลงรังสิตไม่ก็กรุงเทพอภิวัต
ที่ประจำแผ่นที่ที่ที่ระบุในตั๋วโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
รนะครับ
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งหนึ่งสอง
ต้องถามย่าอีกทีนึงนะครับว่า เขาจะให้นั่งขบวนไหน
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่ขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วย
นะครับ ถ้าเกิดว่านั่งสองศูนย์สองก็ต้อง ทำตามที่เขาบอก
ขบวนรถเที่ยวตรงขบวนรถเร็วเที่ยวที่
แต่ถ้าเกิดว่านั่งหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย นะครับ โดนใจแน่นอนนะครับสำหรับคนที่อยากดู ก็สงกรานต์ปีนี้นะครับก็จัดยี่สิบเอ็ดวันเลยนะครับจะเริ่มวันที่หนึ่งเมษายน ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับก็ สงกรานต์ถ้าไม่ได้เล่นที่ชุมแสงก็ว่าจะไปเล่นต่างจังหวัด ก็อยากไปชลบุรีนั่นแหละนะครับไม่ก็ในกรุงเทพนี่แหละแถวถนนข้าวสารสีลม ถ้าไปก็จะมีภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมดู นะครับนะส่วนเรื่องของการเดินทางเนี่ยยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะไปวันไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปทำโบสถ์ให้เลยระหว่างสองศูนย์สองกับหนึ่งหนึ่งสองนะครับนะ จะนั่งขบวนไหนดีนะครับนะ ผมไม่ได้เป็นคนตัดสินนะครับนะถ้าผมไปคนเดียวเนี่ยผมตัดสินได้ว่าจะไปหนึ่งหนึ่งสองแต่ไปกับย่านะครับ ต้องอยู่ที่ย่าเขาด้วยนะครับนะ อย่าไป อ่อนเขามากเดี๋ยวเขาไม่พาไปนะครับ ก็ต้องดูกันอีกทีนึงว่า โดยรวมแล้วเนี่ยการเดินทางครั้งที่สามจะนั่งสองศูนย์สองหรือว่า หนึ่งหนึ่งสองดี นะครับ เพราะรู้สึกเพราะรู้สึกว่าตอนทำช่วง รีวิวการเดินทางแรกๆเนี่ยหลายคนอยากให้นั่งหนึ่งหนึ่งสองเยอะมาก นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปทำโหวตกันอ่า โหวตอันไหนเยอะสุดเราจะถามย่าตรงๆเลยนะครับแต่เรายังไม่ถามตอนนี้นะ เราจะค่อยถามที่หลัง โอเคขออัปเดตนิดหน่อยนะครับตอนแรกตำรวจรถไฟเนี่ยนะครับก็มีอยู่แล้วแล้วก็มายกเลิกพอมาล่าสุดมีเหมือนเดิม นะครับก็คือตำรวจรถไฟอารมณ์เหมือนประมาณว่า จะเป็นคนที่คอยตรวจตานะครับบนขบวนรถว่า สมมุติว่าของหายอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมีการแจ้งว่าเออผู้โดยสารคนนี้ของหายนะครับหรือว่ามีการขโมยกันเกิดขึ้นเนี่ย นะครับเราสามารถจะได้แจ้งได้เลยนะครับนะอันนี้คือข้อดีนะครับนะ ส่วนข้อเสียเนี่ยบางทีตำรวจเขาแบบว่า บางทีเราทำของหายอ่ะบางทีเขาแบบ แจ้งช้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตำรวจบนรถไฟไทยก็ดีอยู่แล้วครับนะการขโมยการอะไรได้หลายอย่างนะครับนะ ก็ตอนแรกยกเลิกไปแล้วก็กลับมามีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ออกแล้วครับไม่ได้ล้อหลีก ชิป ออกเฉยเลยไม่ได้ล้อหลีกนะฮะ แสดงว่าก็ออกตามเวลาดิ
ขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ หนึ่งหนึ่งสอง ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีทับกิจ ปากน้ำโพ นครสวรรค์ หนองโพ และบ้านตาคลี เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
โอเคไม่ได้ล้อหลีกแล้วนะครับ
สถานีชุมแสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางโดยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทย
บางทีก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ จอดล้อหลีกแต่ว่าไม่ได้หลีก
จะมีโอกาสได้รับใช้และบริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
นะครับนะ ไปสวยงามฮะหนึ่งหนึ่งสอง